ล่ามาาันมาแสดงสอันูาออันนั้นพงเฮียนการแสดงละครเนาะอันมาเจออุน่นอีแถวนี้ตอนนี้ยังประธานเปิดเธอส,ส,สินะเือสบายดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งบ้านเนาะสบายดีเมื่อทุกท่านเนาะมื้อนี้อันก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะเมโล,ล่าพาโล่ลาไปอันแสดงละครเนาะย,ยัน

มีแต่เด็กน้อยนะเต็มเลยอยู่นี่นะมือนี่ก็บเมนนันอนองนะ้องพ่เนาะหรือว่าเมนอ่านะเพยันนับขับหลดมาให้เนาะขับหลดมาส่งเพราะว่าเม่โรล,ล่าย่านครับหลดก็ได้ม้าไก่แล้วก็น,นอโปก้าขึ้นทางอันทางมูตโตวีนะทางดวนนะก็เลยอัน หนหนนงไงพ่มามาส่งพามาจังสิเนาะนงไพ่กระหิวกระเป๋า,ลา,าหลานภาคหลานเทๆได้ค่ะนะหิวกระเป๋าหลานมาสักดิ <S <S นี่นะเจ้าปา่างส,ส,ส,สาซาซีเจ้าขาวสาในเพื่นนี่เพราะเจ้าลินไล่หลายขอามี ยอให้เปิงเด้อพากันลิ่นนั่นส่วนหลายแล้วเนาะอยู่ต่างประเทศจะบ่่คยเห็นดอกลิ่นแบบสีหฮะนะดุ้นๆด้ยยังเห็นเขาเจ้าเอาเอาออกมาลิ่นเอาเครื่องลิ่นแบบลิ่นมือโบแมนลิ่นไม้ลิ่นอย่างแบบสีโอ้โอหนูพยองนนี้ผูกก็เบอย

Alors nous rappelons que Mme Rose, avec son beau petit paraphernalia, par le bulletin, oui, le poisson, oui, oui, et là bien. vous, <laughs> vous emmener dans sa caravane et vous raconter des petites histoires. Oui. Ouais, je suis fière. Il y a personnes courageuses qui participent. เป็เจ้าเห็ดอันนั่นข้าวเ,เต็มหนาเด็กน้อยเนาะเต็มหนาเห็ดเด็กน้อยมีสีมีนั่นนางเต็มหนาเห็ดเด็กน้อยห้านาหารนี่เมนพวกันะข้าเ,าเห็ดอันนั่นเนาะเอาเครื่องที่มาแบบเขาชิมค่นนะ แนวเขาชิมนาะมาน,นั่นมารีไซเคิลใหม่ยังสิเทศเป็นประดิษฐ์ใหม่ยังสิบ่งแมน่นี่ได้ของขดษิ์ป่องของประดิสกับเจ้านะก็เป็นอันนั้นบนใส่ขนมไหนกยังสิเป็นหั้งเป็นมาจะเถือ่อพอดีพาลูกสาวมื้อนี่มาเรามาแสดงละครมาแสดงกันนั่นละครเวทีเนาะ Voilà. Alors, nous invitons madame à s'asseoir aussi. Alors, allez. vous les essayez Allez, on commence par chacun et on parce que la on oublie Les diagonales. Dites quoi

เต็มหน้านางจูเลียจูเลียขอเต็มหน้ามาสัตวเต็มหน้าทั้งหลังนะแมย์คุณเมยแเม่ <c oughs> เมขอเต็มหน้าเดวัสัตว์ <c oughs> <c oughs> Allez, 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 personne n'a encore renversé. personne n'a encore conversé, attention, hop, on repart, on commence à dire, et maintenant on va compter jusqu'à 10, ça va aller beaucoup plus vite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, et... Voilà, nous avons la famille qui a gagné Donc voilà, vous pouvez venir chercher vos places. Merci beaucoup. Et, et vous, vous avez gagné des dans papa et des Donc allez chercher votre wow. Ah là là, très belle, hein Merci beaucoup. Merci. Ça te va bien, cette couleur <laughs> de cette couleur. C'est hein? Bon, mais voilà. Bah, bon, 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 attention. Ah. Bon, maintenant, nous allons proposé proposer... Et ne mets pas les pieds. Ah, Parce que ouais. dans y a des mamies, des tatas, des Ah, Attends. Voilà. C'est là je vais vous faire la attention. On va recommencer, d'accord Attention, pas. Oui, Tu as attention. on y va, attention. Oui, voilà, nous avons encore un gagnant pour vous. On y est là. La 4e place, tu viendras avec nous. Alors, maintenant, nous allons proposer... On y est là, c'est une lotte. Attention, alors... Peut-être que toi, Julie, je vais faire ta photo avec la ceinture. Nous allons proposer à 5 personnes de venir éplucher une pomme. Et la plus grande... Allez, on y va, attention. À la 1, à la 5, attention. À la 1, à la 2, à la 3, à la 4, à 5, partez, ออกมานอกเดินน้อยหนึ่งออกมานอกเดินน้อยหนึ่งมันเสียงดังโคตรอันก็เจ้ามีงานแล้วก็มีอันอันนี้บอลนี่เนาะคือเขาเห็นทั้งหลังคอยนี้นะที่เป็นอันห้านขายเครื่องแบบว่าห้านขายเครื่องมื้อสองที่แบบว่าเครื่องเด็กน้อยกัเจ้าอัน บบไซ่ล้วแบบนี้นะขาเจ้าก็เอามาขายสิเนาะเอามาขายเครื่องมือสองสิาค้ากับโปรเพลงเนาะสิไห่เบิงทั้งหลังเลยเนาะทั้งหลังคุณคือกันเนาะทั้งหลังคุณยาวไปเลยและกระสีมีอันอันขาเจ้าเอิ้นเนี่ยเกาะได้ก็มีเกอบมีอย่างเนาะเสียสิไห่เบิงคนก็เอาเอาเครื่องของขาเจ้าโบไซแล้วมาขายอย่างที่บางอันก็ไห่ล่าแบบซีเนาะไห่ฟีอย่างที่คนก็มามามาเลือกเอาจังสินะ เนาะจะมีของเด็กน้อยผูหญิ้งผู้้ายแล้วก็ในขายเนาะค้นแถวนี่นี่แหละค้นที่เขาเจ้าอาศัยอยู่นี่อันนี้เป็นรถอันเขาเจ้าเอิญอันรถอันอย่างบิบิโอเทคเนาะเป็นอันสำหรับห้องอ่านปึ้มเนาะของของเด็กน้อยอย่างนี้นะแบบเป็นห้องอ่านปึ้มเคลื่อนที่ว่าท่านซะเนาะเขาเจ้าจะขึ้นไปเบิ่งแล้วกับเด็กน้อยจะเอาปึ้มไปอ่านอย่างนี้ยืมปึ้มว่าท่านเสนอห้องสมุดคือบ้านเขาหรอ ยืมปึ้มคือของสมุดบ้านเขาเนาะมันก็จะมีอันมีรถแบบนีนอะแล้วกับกอแม่เขาเจ้าก็จะยืมปึ้มอย่างซีนะของน้ำเนาะบริการสีของน้ำนี้นี่ก็อันนั้นกับแมนอันโบดเนาะตัวนี้ทั้งหนาเขานี่มันโบดเนะาะทั้งหนานี่มันโบดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเบิรงเด็กน้อย ผู้บังเด็กน้อยเต้นนั่นยั่วนั่นอยู่ส่วนสะดึงเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาละ Allez, vas-y, a dit tous le spectacle. Allez, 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 allez. allez, allez, allez.